หน่อไม้ก็กินดิบได้นะ สวัสดีค่ะทุกคน หน่อไม้ที่สามารถกินหน่อสดได้เลย ใช่ว่าจะมีทุกสายพันธุ์นะคะ แต่สายพันธุ์นี้ของแท้แน่นอน บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์ 9 สามารถกินหน่อดิบหน่อสดได้เลยนะคะ ไม่มีรสขม ไม่มีสารไซยาไนด์ค่ะ ต้นพันธุ์ที่สวนนะคะ จะเป็นแบบชำเหง้ารากเต็มถุงไปถึงลงปลูกได้เลยค่ะ ปลูกใกล้บ้านได้เลยนะ ความสูงประมาณ 4-5 เมตร และที่สำคัญไม่มีหนามด้วยค่ะ มีติดบ้านติดสวนไว้สักกอสองกอ น้ำดีปุ๋ยถึง มีหน่อกินตลอดทั้งปีค่ะ หน่อไม้ทำอาหารได้หลากหลายเมนู ทั้งแบบปรุงสุกและกินดิบได้ หวานกรอบอร่อยถูกใจแน่นอนค่ะ ตามหาสายพันธุ์แท้ที่นี่ตรงปกไม่จกตาเด้อ ฝากเตือนๆกันไว้ด้วยนะคะทุกคน การที่เราจะสั่งซื้อพันธุ์ไผ่หรือว่าต้นไม้ต่างๆ เป็นเฉพาะบางสายพันธุ์ที่โดยทั่วไปแล้วจะเป็นราคาที่ค่อนข้างสูง ซึ่งเป็นราคามาตรฐานของเขาอยู่แล้ว แต่เผอิญว่าเราไปเจอเพจอื่น หรือว่าร้านอื่นที่สินค้าเหมือนกันเลย ต้นไม้เหมือนกันเลย แต่ราคาถูกมาก นั่นแหละให้สังเกตไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าถ้าเราสั่งของมาอาจจะไม่ได้ของจริงนะ ในวงการโดนกันมาเยอะค่ะ กว่าจะมาเจอของจริงก็หมดไปหลายตังค์ฝากเตือนกันไว้ด้วยนะจ๊ะ สนใจต้นพันธุ์ของแท้ตรงปกไม่จกตาทักมาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ